เปิดบ้านฮาน่า ลีวิส จบรัก แปด ปีเตรียมแต่งอ๊อฟชนะพล ก่อนหน้านี้เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาและมีคนพูดถึงอย่างมาก กับนางอัปสรเสื้อม่วง ที่สวยโดดเด่นสำหรับนางเอกนักบู๊ฮาน่า ลีวิส ที่เธอคือหนึ่งในคณะนางรำ งานบวงสรวง ก่อนที่นักร้องนักแสดงชื่อดังอย่างโตโน่ภาคิน จะเริ่มทำภารกิจว่ายน้ำข้ามโขง เป็นกระแสที่ดีทุกคนชื่นชมและกลับมาติดตามผลงานของเรา ยอดติดตามเพิ่มขึ้น แบบตัวเลขเห็นเลยว่าจำนวนหลักพัน หลายคนก็คิดว่าคนนี้เป็นใคร ทำไมไม่เคยเห็น หรือบางคนก็บอกว่าว่าแล้วหน้าคุ้นๆ นักแสดงช่องเจ็ดนี่เอง ดูคนละลุคกันเลย ดีใจที่ทุกคนให้การตอบรับ และสนใจเราดีขนาดนี้และชื่นชมเราด้วย ก็ดีใจที่อย่างน้อยมีคนเห็นเรา เซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์แบบจริงๆเลย วันแรกก็ยังไม่เท่าไหร่ วันที่สองก็มีคนพูดถึงไปอีก ไปข้างนอกเจอใครก็ทักว่าสาวชุดม่วง ส่วนใหญ่จะบอกว่าวันนั้นเราสวยเลย สวยมาก ก็บอกเขาไปว่าหนูคงใส่ชุดไทยขึ้นค่ะพี่ วันนั้นเราแต่งหน้าเอง ให้พี่ที่รู้จักช่วยกันรวบผมให้ แต่งตัวให้เรานิดนึง ก็มีงานติดต่อเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงมาเป็นครั้งแรกที่มีคนพูดถึงมากขนาดนี้ เป็นครั้งแรกเลยที่ทุกคนพูดถึงเรา คนจดจำเราได้ เรียกว่าดังจากเหตุการณ์นี้เลยก็ว่าได้ ทั้งๆที่เราอยู่วงการมาประมาณสิบปีแล้ว ที่ผ่านมาเป็นการพูดถึงละครก็รู้สึกเหมือนกัน ยังพูดกับที่บ้านเลยว่าปู่ให้พรเราแน่ๆเลย มันเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะ รู้สึกว่าตัวเองขึ้นมาในอีกระดับหนึ่ง แต่ในมุมของความรักนั้นเธอกำลังคบหาดูใจอยู่กับอ๊อฟชนะพลสัตยา โดยที่ผ่านมาทั้งคู่คบหากันจนถึงปัจจุบัน ก็เป็นเวลาร่วมสองปีแล้ว ซึ่งความหวานนั้นก็ไม่เคยแผ่ว ยิ่งได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับของทั้งคู่ ก็ยิ่งทำให้ความรักของทั้งคู่นั้นไม่มีอะไรติดขัด เพราะหากบรรดาแฟนคลับของทั้งคู่ไม่เห็นด้วยแล้ว ก็คงทำให้ทั้งคู่มาจนถึงจุดนี้ไปไม่ได้